ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูกมะพร้าวบอนไซทรงวินเทจนะ ครับ ก่อนอื่นเรามาดูลักษณะของ กะลามะพร้าวก่อนนะ ครับกะลามะพร้าวที่เราเลือกก็จะเป็นอย่างนี้นะ เลือกให้มันเป็นรูปทรงอย่างนี้นะ รูปทรงสวยๆอย่างเงี้ย แล้วก็ขัดให้เรียบร้อยนะนี่ผมขัดแล้ว จะดูเงางามเลยนะเงาเลย เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ เอา เปลือกมะพร้าวใส่ลงไปนะเนี่ยอย่างนี้นะ คือที่ใส่ก็ไม่ใช่ละเวลาเรารดน้ำ ดินมันจะไม่ได้ลงไปใน ตรงรูกระถางต้นไม้เนี่ย เหล่านี้ใส่ เนี่ยใส่เข้าไปเลย ลองก้นกระถางนะลงตูด ตัวนี้ก่อนที่เราจะเอาดินใส่ลงไป เนี่ย ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ตักดินใส่ไปเลย ดินก็ดินธรรมดานี่นะ ดินร่วนธรรมดา เนี่ย ตักดินใส่ไปเลย ดินเราจะอย่าใส่เยอะนะ ใส่พอดี เพราะว่ามะพร้าวเราปลูกใหม่ๆเนี่ย เราแค่อยากลองให้มันมี ยอดขึ้นมาแค่นั้นเองนะฮะ พอมียอดขึ้นมาเสร็จเราก็ย้ายกระถาง แล้วก็ปลูกในลักษณะอีกแบบหนึ่ง นะฮะเนี่ยเป็นอย่างนี้นะใส่ดินอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ เอาลูกมะพร้าววางเลยนะ เนี่ยวางนี้นะ เนี่ยวางก็ต้องวางให้มันตรงกระถางนะ มันจะได้สวยครับแค่นี้นะเสร็จแล้วก็ดินกบ นะ ดินกบ ดินกบนี่ไม่ใช่อะไรหรอกฮะเรากบให้มันชื้นนะ ให้ตัวกะลาเนี่ยมันชื้นอยู่ตลอดเวลา มันจะได้ งอกขึ้นมาเร็วๆนะ ไม่ต้องใส่เยอะใส่ดินใส่ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ เกลี่ยดินให้มันพอดี พอดีดูสวยงามเนี่ยนะ เนี่ยขั้นตอนต่อไป เราก็ เอาเปลือกมะพร้าววาง เนี่ยวางอย่างนี้นะ เปลือกมะพร้าววาง นะ เสร็จแล้ว เราก็เอาเปลือกเนี่ยมาครอบไว้อีกทีหนึ่ง ครอบอย่างนี้ นี่นะครอบไว้อย่างนี้ เวลาเรารดน้ำ ดินมันจะได้ไม่กระจายนะ เนี่ย ครอบไป เนี่ยก็ประมาณนี้นะ เนี่ย โอเคแล้วเนี่ย คือที่เราทำอย่างเงี้ยเพราะเราต้องการให้ ยอดมะพร้าวมันขึ้นมาแค่นั้นแหละ เนี่ยเห็นชัดๆกันเลย นะเนี่ยก็จะประมาณนี้ นะ เสร็จแล้ว เราก็ เอาเชือกฟางมัดมันไว้หน่อย เวลารดน้ำมันจะได้ไม่กระเด็น ดินมันจะได้ไม่กระเด็นออกจากกระถางนะ เนี่ย มัดเอาเส้นเดียวก็ได้นะไม่ต้องเยอะเอาเส้นเดียวพอ เนี่ย เนี่ยนะ เนี่ยครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วรดน้ำอย่างเดียว นะ ครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ จะได้มีสิ่งดีๆให้พวกเราได้ดูกันนะ นี่ก็วิธีการ เพาะมะพร้าวบอนไซเพื่อ ให้มันงอกงามเร็วให้มันเกิดเร็วพูดง่ายๆให้ยอดมันเกิดเร็ว มะพร้าวบอนไซเราต้องทำอย่างนี้นะ ถ้างั้นมันจะช้า ถ้าปล่อยตามธรรมชาติมันจะช้า เราต้องช่วยมันลักษณะนี้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยก็โอเคเลยรดน้ำอย่างเดียวครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ